Hello everybody. Today we are learning about fruit vocabulary. คุณครูแต้วจะมาสอนเด็กๆในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ของผลไม้นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้คำศัพท์ของผลไม้ภาษาอังกฤษนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทายปริศนาคำทายกันดีกว่าค่ะ เด็กๆฟังให้ดีนะคะ ผลไม้อะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกลูกว่าทลาย ผลอ่อนกินได้ ผลแก่คั้นกะทิ ผลไม้อะไรคะ ให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย คั้นกะทิได้ด้วย เฉลยนะคะ นั่นก็คือมะพร้าวนะคะ มะพร้าวภาษาอังกฤษเรียกว่า coconut เด็กๆพูดตามคุณครูแต้วเลยค่ะ coconut มะพร้าว pineapple pineapple สับปะรด jackfruit jackfruit ขนุน พูดตามคุณครูด้วยนะคะ papaya papaya มะละกอ tamarind tamarind มะขาม คุณครูแต้วฝากไว้แค่ 5 คำผลไม้ 5 ชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ coconut มะพร้าว พูดตามด้วยค่ะ pineapple สับปะรด jackfruit ขนุน papaya มะละกอ tamarind มะขาม จบไปแล้วนะคะ แค่ 5 คำง่ายๆ เท่านั้นเองนะคะ เด็กๆดูแล้วก็ท่องจำให้ได้ แล้วก็อัดคลิปส่งมาให้คุณครูแต้วดูนะคะ ท่องให้ได้นะคะ ท่องแล้วค่อยอัดคลิปวิดีโอส่งมานะคะ ท่องแบบนี้นะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ coconut มะพร้าว pineapple สับปะรด jackfruit ขนุน papaya มะละกอ tamarind มะขาม แค่นี้เองง่ายๆ 5 คำนะคะ ใครจำได้แล้วท่องอัดคลิปส่งมาได้เลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ